สวัสดีครับ to FC Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นประเด็นของติโมแวร์เนอร์ครับมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้น เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยออกอาการลังเลนะฮะก็ประมาณว่าขอเวลาไตร่ตรองอีกสักนิดนึงได้ไหมไอ้เวลาซิกนะฮะเดี๋ยวตัดสินใจอีกทีนึงว่าจะซื้อติโมแวร์เนอร์หรือเปล่านะครับแต่ว่าล่าสุดวันนี้มีการรายงานเลยนะครับว่าเชลซีกับแมนยูให้ความสนใจจริงจังแล้วนะครับจะฉกฉวยโอกาสตรงนี้ในการคว้าตัวติโมแวร์เนอร์เดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องนี้นะครับ เรื่องที่2นะครับเป็นเรื่องของเลรอยซาเน่ครับซาเน่บาเยิร์น เป็นข่าวกันมาโดยตลอดครับและข่าวล่าสุดเนี่ยน่าจะทำให้แฟนเรือใบสีฟ้าที่เป็นติ่งของซาเน่เซ็งกันไปตามๆกันครับในขณะเดียวกันครับใครเป็นสาวกของเสือใต้โอ้โหก็น่าจะกระดีกระดาเลยนะครับเพราะว่านี่คือข่าวดีเลยในรอบหลายๆสัปดาห์นะครับแล้วก็มาสรุปข่าวเด่นในช่วงท้ายปลายคลิปเรามาพูดคุยกันในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับนั่นก็คือทางเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดขณะนี้ใครก็ตามที่รักความสนุกชอบความตื่นเต้นอย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้นะครับผมเชื่อว่าตอบโจทย์คุณกลุ่มนี้อย่างแน่นอน อย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับ เรื่องของติโมแวร์เนอร์กับลิเวอร์พูลเนี่ยมันไม่น่าจะมีปัญหา เพราะมันตกเป็นข่าวกันมานานพอสมควรแล้วนะครับว่ากันว่าแวร์เนอร์กับลิเวอร์พูลมีการ contact กันแล้วเข้าใกล้ในการที่จะเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการนะครับในช่วงก่อนที่สถานการณ์โควิด -19 ระบาดแล้วก็ระงับการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ทั่วโลกไปเนี่ย เข้าใกล้และอีกไม่กี่อึดใจครับแวร์เนอร์ก็จะเป็นสมบัติของทางลิเวอร์พูลเพียงแต่ว่าหลังจากที่โควิด -19 เล่นงานครับทุกอย่างมันก็เลยชะงักการติดต่อการพูดคุยนะครับทำได้แบบไม่ได้ถนัดถนีก็เลยทำให้ เคสเนี้ยของติโมแวร์เนอร์ก็เลย freeze ไปนะครับก็เลยไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆแม้ว่าทุกคนคงทราบนะครับว่า ลิเวอร์พูลยังคงเป็นเต็งหนึ่งครับ แล้วก็ทางบอร์ดพัฒนาถูกกฎหมายกูรูนักวิเคราะห์นะฮะสื่อต่างๆก็ยังเชื่อมั่นว่า ลิเวอร์พูลนะครับน่าจะได้ตัวติโมแวร์เนอร์ไปถ้าหากว่ามีการตั้งโต๊ะเจรจากันอย่างจริงจัง แม้ว่าจะมีหลายๆทีมนะครับให้ความสนใจนะครับแต่ทุกสโมสรที่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลเนี่ยต่างทราบดีนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นตัวเต็งและเต็งจ๋าด้วยนะครับก็เลยทำให้โอกาสของหลายๆทีมที่อยากจะได้ติโมแวร์เนอร์เนี่ย น้อยกว่าทางฝั่งของหงแดงครับแต่ทีนี้ครับเมื่อวานนี้เราคงทราบนะครับผมก็รายงานไปแล้วว่า ลิเวอร์พูลชักจะออกลูกลังเลฮะคือประมาณว่าขอ คิดไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนก่อนว่าถ้ามันเป็นสถานการณ์แบบเนี้ยสถานการณ์โควิด -19 เล่นงานเนี่ยสภาพคล่องทางการเงินมันไม่ได้เหมือนเดิมเนี่ยโอเคเข้าใจว่าอาจจะแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรหนักขนาดนั้นเมื่อเทียบกับหลายๆทีมนะครับเพียงแต่ เมื่อเป็นทีมลิเวอร์พูลเดินหน้าอย่างเป็นระบบอย่างมืออาชีพและเดินหน้าอย่างระมัดระวังเนี่ย ไอ้เงิน52ล้านปอนด์จากที่เคยมองว่าถูกอาจจะมองว่าไม่ถูกก็เป็นได้มันก็เลยมีข่าวว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอยากจะขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งในการที่จะไตร่ตรองซื้อหรือไม่ซื้อติโมแวร์เนอร์ครับ ตรงนี้ฮะมันเลยเป็นช่องว่างแล้วก็ช่องโหว่ที่จะให้ บางทีมนะครับที่ยัง มีความสนใจในตัวติโมแวร์เนอร์อยู่เนี่ย เข้ามาฉกฉวยโอกาสตรงนี้ แล้วสื่อก็รายงานทันทีนะครับว่าเมื่อลิเวอร์พูลนะครับเป็นข่าวว่าขอเวลาคิดสักนิดหนึ่งโอ้โหไอ้พวกนี้ไม่รอครับพวกที่เป็นตายอยู่เนี่ย พร้อมที่จะฉกฉวยโอกาสตรงนี้แล้วก็แย่งลายเซ็นทางแวร์เนอร์ทันทีครับ แล้วก็ไม่ใช่ทีมไหนครับเป็นเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับ2ทีมคู่อริร่วมลีกของทางลิเวอร์พูลฮะ อันนี้ตัดบาเยิร์นไปเลยนะครับเพราะว่าตามความต้องการตามความตั้งใจของแวร์เนอร์มันชัดเจนว่าเขาอยากจะย้ายไปเล่นลีกต่างแดนไม่ได้อยู่ในเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันครับ แล้วสถานีต่อไปของเขาก็คือพรีเมียร์ลีกครับแน่นอนฮะลิเวอร์พูลหรือเปล่าจะเป็นเชลซีไหมหรือเป็นแมนยูครับล่าสุด2ทีมนี้ทั้งสิงห์บลูแล้วก็ปีศาจแดงได้ทำการติดต่อไปยังเอเย่นของทางแวร์เนอร์แล้วนะครับว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมถ้าคุณจะขายแวร์เนอร์ให้กับเราแล้วก็นำพาเราเนี่ยไปติดต่อแล้วก็พูดคุยกับทางไลป์ซิกแล้วระหว่างที่ลิเวอร์พูลเนี่ยยังลังเลนะครับยังแบบว่าจะเอาดีหรือไม่เอาดีแต่ว่าพวกเราเนี่ยพร้อมนะในการที่จะจ่ายเงินให้2ล้านปอนด์แบบไม่ต้องคิดเลยเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลโอ้โหค่าตัวแบบนี้มันเหมาะสมมากๆแล้วเราก็มีความต้องการนะครับที่อยากได้กองหน้าดีๆสักคนหนึ่งเข้ามาช่วยเหลือทีมเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมแน่นอนครับสิงห์บลูกับปีศาจแดงต่างมองไปหากองหน้าตัวเป้า1คนในซัมเมอร์นี้ ที่ผ่านมาเชลซีมีข่าวกับเอดิสันกาวานี่มีข่าวกับดริสเมอร์เทน มีข่าวว่าจะรั้งตัวชิรูอยู่กับทีมต่อและขายมิชี่บาโชยี่ออกไป เล่นเคียงข้างแทมมี่อับราฮัมแต่แฟรงค์ลัมพาร์ดก็ต้องการที่จะได้ตัวกองหน้าตัวเป้าสักคนหนึ่งอ่ะมูซาเดเบเล่ดีไหม ทำไปทำมาบอกว่าถ้าจะเอาจริงๆและต้องจ่ายราคาเนี้ย52ล้านปอนด์เนี่ยสู้ไปเอาทางแวร์เนอร์ดีกว่าตัวอื่นนะครับพวก มูซาเดเบเล่อันนี้ก็ต้องมีเครื่องหมายคำถามผุดขึ้นมานะครับว่าถ้าหากว่าเด็กลีกเอิงเนี่ยมาเล่นในลีกพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันจะปรับตัวได้ดีไหมแต่ติโมแวร์เนอร์นี่เขาโอ้โหพิสูจน์เองได้หมดแล้วครับยิงแบบกระจุยกระจายฟอร์มการเล่นนี่โหดร้ายมากนะฮะดังนั้น มันก็ทำให้เชลซีมีความต้องการติโมแวร์เนอร์มากขึ้น ในขณะเดียวกันครับแมนยูก็มองหากองหน้าตัวเป้า นะฮะ ตกเป็นข่าวกับแฮร์รี่เคนตกเป็นข่าวว่าจะขยายสัญญาโอเดียนอิกาโล นะครับแล้วก็อีกหลายๆคนที่อยากจะดึงตัวมาเป็นกองหน้าตัวเป้าเนี่ย มันชัดมากว่าแมนยูกับเชลซีก็พยายามมองหากองหน้าแต่มันต้องเป็นราคาที่ไม่โหดเกินไปและติโมแวร์เนอร์นี่แหละครับ มันตอบโจทย์ทุกอย่าง ถามว่าเชลซีจะเอาทำไมแทมมี่อับราฮัมก็อยู่แต่ อย่างที่ทุกคนทราบดีครับถ้าคุณอยากจะมีโอกาสลุ้นแชมป์ถ้าคุณอยากจะติดหัวตารางเป็นขาประจำในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคุณจะต้องมีนักเตะเกรดพรีเมียม ให้ได้ทุกตำแหน่งครับและกองหน้าตัวเป้าของเชลซีโอเคทามี่อับราฮัมเป็นดาวรุ่งที่พุ่งแรงได้อนาคตไกลเพียงแต่ว่าไอการที่จะไปดึงตัวเกรดคุณภาพแล้วมาแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นตำแหน่งตัวจริงกับทามี่อับราฮัมเนี่ยน่าจะเป็นผลประโยชน์ที่ดีที่สุดสำหรับทีมครับมันได้ดึงเขาเรียกว่าความตั้งใจเค้นศักยภาพของตัวเองออกมาอย่างทามี่อับราฮัมเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ซื้อใครถ้าเชลซีไม่ได้ซื้อใครครับเขาก็มั่นใจอยู่แล้วว่าไม่เจ็บไม่ป่วยไม่สายไม่ลาอะไรเขาก็ได้เล่นตำแหน่งตัวจริงอยู่แล้วแต่ถ้ามีติโมแวร์เนอร์ล่ะโอ้โหอันนี้เป็นการแข่งขันที่เข้มข้นมากมันก็ส่งผลดีต่อทีม เช่นกันครับแมนยูต้องการกองหน้าตัวเป้าที่เป็นกองหน้าที่มีความจัดจ้านเป็นกองหน้าที่การันตีผลิตประตูได้อย่างน้อยๆนะครับ 15-20 ประตูต่อซีซั่นและติโมแวร์เนอร์ก็เป็นคนคนนั้นครับดังนั้นก็ไม่แปลกที่เชลซีกับแมนยูจะมีการสอบถามไปยังทางเอเย่นนักเตะนี่คือสัญญาณเตือนเลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลว่าถ้าหากคุณยังชักช้าลังเลเล่นเกมชักเขย่อต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ ต่อให้ว่าแวร์เนอร์มีความต้องการที่อยากจะมาเล่นกับลิเวอร์พูลนะครับมีความต้องการที่จะร่วมงานกับเจอร์เก้นคล็อปคล็อปก็อยากที่จะเห็นแวร์เนอร์มาเป็นลูกทีม แล้วแรงดึงดูดจากลิเวอร์พูลนะครับที่เป็นทีมที่ตอนนี้คือลุ้นแชมป์รายการเมเจอร์ได้ทุกรายการเนี่ย มันก็ไม่ได้เสมอไปที่แวร์เนอร์จะไปอยู่กับลิเวอร์พูลถ้าหากว่าลิเวอร์พูลยังคงชักช้าและไม่ยอมตัดสินใจอย่างชัดเจน แล้วเชลซีกับแมนยูเอาตรงๆนะฮะมันแทบจะการันตีตัวจริงได้เลยนั้นน่ะเพราะว่าในระดับฝีเท้าของแวร์เนอร์กับเทมี่อับราฮัมผมให้แวร์เนอร์เนี่ย เหลื่อมนะฮะเหลื่อมเทมี่อับราฮัมอยู่นะครับ ในเรื่องของการการันตีในการยิงประตูเนี่ยอันนี้เขาชัดเจนมาก รวมไปถึงใน แมนยูไนเต็ดเนี่ยโอเคอาจจะต้องแข่งกับแรชฟอร์ดหรือมาร์กซิยาลนะครับแต่มันก็เป็นผลดีต่อแมนยูนะครับถ้าแมนยูมีติโมแวร์เนอร์เป็นกองหน้าตัวเป้าด้านซ้ายมี แรชฟอร์ดนะครับด้านขวาเป็นเจดอนซันโชสมมุตินะซื้อมาแล้วเจดอนซันโชข้างหลังก็จะเป็นทางบรูโน่แฟร์นันด์บอกเลยนะครับว่าคุณลุ้นแชมป์ได้เลยนะ เห็นไหมครับว่ามันมีความแตกต่างเลยถ้าหากว่าทั้งสิงห์บลูและก็ปีศาจแดงได้ตัวติโมแวร์เนอร์ครับดังนั้นลิเวอร์พูลอย่าประมาทครับอย่าประมาทเป็นอันขาดถ้าคุณอยากได้ตัวนี้บอกเลยนะครับว่า52ล้านปอนด์มันไม่แพงเลย คุณต้องเอานะครับคุณต้องแสดงความชัดเจนคุณต้องแสดงความจริงใจในการที่ได้ตัวติโมแวร์เนอร์ครับแล้วก็แสดงความจริงใจให้กับทางไลป์ซิกว่าสุดท้ายแล้วคุณต้องเอาตัวนี้ เมื่อเวลาเหมาะสมเนี่ยเรามาทำสัญญากันแต่ถ้าคุณชักช้าเนี่ยบอกเลยว่าคุณอาจจะเสียของดีไปก็ได้นะครับ นั่นเป็นประเด็นแรกของเราครับประเด็นต่อมาฮะเป็นเรื่องของเลรอยซาเน่ครับเลรอยซาเน่นะครับปีกตัวเก่งจอมเทคนิคของทางแมนซิตี้นะครับตกเป็นข่าวกับบาเยิร์นมา 2-3 ตลาดแล้วแต่ว่าแคล้วคลาดกันนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็เกือบครับจนกระทั่งเลรอยซาเน่ที่เจ็บไปยาวๆเนี่ย แต่พอเขาเริ่มที่จะกลับมาดีขึ้นฝึกซ้อมได้แล้วสภาพร่างกายดีขึ้นครับแล้วก็อยู่ในช่วงที่สามารถที่จะเดินหน้าซื้อขายเรื่องของตลาดกันได้นะครับ มันก็เลยทำให้ชื่อของเลรอยซาเน่กลับมาเป็นที่สนใจของบาเยิร์นมิวนิกอีกครั้งหนึ่ง และก็ชัดเจนมากว่าเสือใต้ล็อกเป้าไปที่ทางเลรอยซาเน่ครับต้องการที่จะเสริม ตำแหน่งริมเส้นให้มันแข็งแกร่งนะครับ ริมเส้นของเสือใต้ครับมีคิงลิสโกมองครับมีแซสนาบรี แต่เสือใต้ต้องการมากกว่านั้น เสือใต้ต้องการริมเส้นสองฝั่งที่อันตราย อีกยุคหนึ่งนะครับ หลังจากที่อดีตวันวานเคยมีฟรองก์ริเบรี่และอาร์เยนโรบเบน เป็นปีกที่ร้ายกาจมากๆ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับ นี่แหละคือการสร้างทีมของเสือใต้ และอย่างแบ็คเนี่ยเขาก็จะมีตัวดีครับ อย่างโจชัวคิมมิชนะฮะ หรือว่าจะเป็นอัลฟอนโซเดวิส ด้านขวาด้านซ้าย แล้วก็มีการเติมเกม ร่วมไปกับปีกซ้ายปีกขวาดีๆครับ หนึ่งในนั้นก็คือเลรอยซาเน่ที่ทางบอร์ดบริหารของเสือใต้บอกว่านี่แหละตัวที่ใช่ นี่แหละตัวที่เข้ามาเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในการที่จะทำให้เสือใต้ครองความยิ่งใหญ่ในบุนเดสลีกาเยอรมัน และมีโอกาสในการที่จะได้แชมป์ยุโรปมากขึ้นกว่าเดิม ล่าสุดครับทางบิลสปอร์ตครับหรือว่าสื่อดังทางด้านกีฬาของเยอรมันครับรายงานชัดเจนครับว่าตอนนี้ เรลอยซาเน่ครับได้ตอบตกลง ที่จะย้ายร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คุยกันและเบื้องต้นเรื่องของสัญญาส่วนตัว เรื่องของค่าเหนื่อยเรื่องของโบนัส เรื่องของสัญญาว่ากี่ปี และตามข่าวนะครับบอกว่าซาเน่กับเสือใต้โอเคกันที่ 5 ปีเต็มครับ เป็น 5 ปีที่ยาวมากๆนะครับ แต่ว่ามันคือความมั่นคงในชีวิตการค้าแข้ง ซาเน่บอกว่าถ้ามันเป็น 5 ปีแล้วได้อยู่กับบาเยิร์นแล้วแทบจะการันตีนะครับในการเป็นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมัน และมีเป้าหมายสูงสุดอยู่ที่การคว้าแชมป์ถ้วย UCL เนี่ยซาเน่บอกว่ามันก็เป็นที่สุดของที่สุดเหมือนกัน อันนี้คือรายงานของบิลนะครับ และเหลือเพียงแค่ขั้นตอนสุดท้าย คือในเรื่องของบาเยิร์นและแมนซิตี้จะต้องไปคุยกันในเรื่องของค่าตัวครับ ก่อนหน้านี้นะครับว่ากันว่าค่าตัวของซาเน่เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆสัก 100 ล้านยูโรครับหรือประมาณเกือบๆ90 ล้านปอนด์แต่มันก็มีเสียงแย้งขึ้นมาครับว่าเอาจริงๆอ่ะค่าตัวของซาเน่เนี่ยมันไม่ได้ถึงขั้นนั้น มันแพงเวอร์เกินไป ค่าตัวจริงๆของซาเน่จะอยู่ประมาณสัก 75 และถึง 80 ล้านปอนด์ประมาณนี้ครับถึงว่าเป็นตัวเลขที่บาเยิร์นจะคุยได้ อันนี้ก็ต้องรอดูครับว่าสุดท้ายแล้วซาเน่จะไปอยู่กับบาเยิร์นจริง ๆ หรือไม่ครับแต่ว่าแนวโน้มณตอนนี้นะครับมีโอกาสสูงมากที่ซาเน่ จะเสร็จทางเสือใต้ครับมีโอกาสสูงครับและยิ่งถ้าหากว่า แมนซิตี้นะครับไม่สามารถจะอุทธรณ์ ในการที่จะโดนแบนจากยุโรปเนี่ย2 ปีได้เนี่ยแล้วสมมติว่าถ้าโดนแบนนะซาเน่ไปแน่ครับเขาไม่รอฮะบอกเลยว่าเขาไปอยู่กับบาเยิร์นแล้วก็ไปเล่น ในเวที UCL ดีกว่าครับอันนี้ต้องรอดูนะฮะรอดูสถานการณ์กันดูครับสุดท้ายมาสรุปข่าวเด่นกันนะครับสำหรับวันนี้ เดอะเทเลกราฟสื่อดังของอังกฤษครับรายงานชัดเจนอาร์เซนอลจะพยายามทุกวิถีทางนะครับในการได้ตัวโทมัสปาเตกองกลางตัวรับของแอตเลติโกมาดริดครับที่ปืนใหญ่เนี่ยมองปาเตเอาไว้ว่าเป็นกองกลางตัวรับตัวจริงของทีมครับในซีซั่นต่อไป แต่ข่าวรายงานแบบนี้ครับว่า ปืนใหญ่พยายามจะไม่จ่ายเงินก้อนโตก้อนเดียวนะครับในการใช้เป็นค่าฉีกสัญญาครับค่าฉีกสัญญา ของโทมัสปาเตนะครับที่ตราหมีตั้งเอาไว้อยู่ราวๆ43ถึง45ล้านปอนด์ครับ ซึ่งถ้ามีทีมไหนนะครับยื่นข้อเสนอมาแล้ว ใช้ค่าฉีกสัญญาตรงนี้ตราหมีทำอะไรไม่ได้เลย นะครับ ขึ้นอยู่กับว่านักเตะจะไปคุยกับทีมทีมนั้นหรือเปล่าและตามข่าวล่าสุดนะครับความน่าจะเป็นเนี่ยปาเตมีใจให้กับอาร์เซนอลนะครับ และอยากจะมาเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกครับแต่ทีนี้อาร์เซนอลเนี่ย ติดอยู่อย่างเดียวคือไม่มีตังค์ จะพยายามยื่นข้อเสนออีกแบบหนึ่งครับก็คือการ ยื่นเงินส่วนหนึ่งสมมติ ประมาณสัก15ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ ยื่นเอาอเล็กซองลากาเซตกองหน้าชาวฝรั่งเศสให้กับตราหมีเพราะลากาเซตกับตราหมีเคยเป็นข่าวกันมาก่อนครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนที่ลากาเซตเนี่ยจะย้ายออกจากลียงมาอยู่กับทางอาร์เซนอลครับ อาร์เซนอลก็เลยว่างั้นเล่นไม้นี้ดีกว่านะครับคือการเอาลากาเซตที่ ไม่ได้เป็นนักเตะที่น่าประทับใจสำหรับมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยเอาไปให้กับตราหมีเนี่ยตราหมีจะโอเคไหม อย่างไรก็ตามนะครับระวังฮะระวังเพราะปาเตเนี่ยก็มีหลายๆทีมให้ความสนใจครับไม่ว่าจะเป็น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีทางบาเยิร์นด้วยนะครับที่เมียงมองมาที่ปาเตครับเพราะปาเตนี่บอกเลยนะครับว่าโอ้โห คุณได้ทุกอย่างจากนักเตะคนนี้ครับ เล่นได้ทั้งกองกลางตัวรับเล่นได้ทั้งกองกลาง box to box เล่นได้ทั้งเป็นแบ็คขวาด้วยนะครับถือว่าสารพัดประโยชน์และฝีเท้าความสามารถเพียบครับ ซื้อไปแล้วคุณใช้งานได้เลยและซื้อไปแล้วบอกเลยนะครับว่าคุณไม่มีวันขาดทุน นะอันนี้ต้องรอลุ้นกันนะครับใครที่เป็นแฟนปืนนะครับข่าวต่อมานะครับกาโชแมคาโต้นะครับสื่อดังของอิตาลีรายงานว่าตอนนี้เชลซีก็กำลังมองหากองหลังคนใหม่นะครับที่จะเข้ามาประสานงานร่วมกับอันโตนิโอ เรดิเกอร์และก็คนอื่นๆนะฮะล็อกเป้าไปที่ซามูเอลอุมตีตี้ครับกองหลังของบาร์เซโลนาคนนี้ตกเป็นข่าวว่าเจ้าบุญทุ่มเนี่ยพร้อมที่จะปล่อยเลหลังขายทิ้งแล้วนะครับแล้วก็ขอแค่ราคา26ล้านปอนด์เท่านั้นแล้วเป็นตัวเลขที่มันจับต้องได้เป็นตัวเลขที่ไม่แพงเลยสำหรับดีกรีทีมชาติฝรั่งเศส ตอนนี้สถานการณ์ของอุมตีตี้ไม่ค่อยสู้ดีครับเขาเป็นตัวสำรองของทั้งเกราดปีเก้นะครับแล้วก็เกรกมองลงเล่ ในยุคของกิเก้เซเตียนครับพอเป็นตัวสำรองปุ๊บเนี่ยโอ้โหอุมตีบอกว่ารับไม่ได้ขอย้ายออกได้ไหมแล้วก็ตกเป็นข่าวกับเชลซีเพราะเชลซีก็ต้องการกองหลังชั้นดีมาร่วมทีมครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าอุมตีตี้กับเชลซีเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะเชลซีก็มีตัวเลือก อีกหลายๆทางครับหนึ่งในนั้นก็มีกราเบรียลมากาเยสกับกองหลังบราซิเลียนของทางลีนด้วยครับที่ตกเป็นข่าวกับเชลซีหนักๆเลย ผมถามแฟนบอลเชลซีใน Eka Channel ครับอยากจะได้ใครครับ อุมติตี้หรือจะเป็นกราเบียลของลีนนะลองส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับปิดท้ายกันที่ข่าวของแมนยูครับแมนยูนี่คือเป็นข่าวจาก Sporting Life ครับสื่อดังของอังกฤษรายงานว่าปีศาจแดงต้องการที่จะขยายสัญญาการยืมตัวของโอเดียนอิกาโลครับกองหน้าจากเซี่ยงไฮ้เซินหัวที่กำลังจะหมดลงครับในเดือนพฤษภาคมนี้ อิกาโลเนี่ยวัย30 ปีครับเข้ามาอยู่กับทีมในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาและโชว์ฟอร์มได้ดีด้วยนะฮะยิงไป4ประตูครับจาก3นัดที่ลงเล่นให้ตัวจริงสำหรับปีศาจแดงแต่สัญญาของเขาเนี่ยจะหมดลงวันที่31พฤษภาคม แต่ด้วยฤดูกาลนี้จบช้าครับมันก็เลยทำให้จะมีการขยายสัญญาออกไปครับแล้วก็ไม่น่าพลาดนะฮะทางโอเดียนอิกาโลก็น่าจะได้เล่นกับแมนยูไนเต็ดต่อจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลส่วนจะขยายสัญญาต่อไปหรือว่าจะซื้อแบบถาวรหรือไม่อันนี้ไว้ติดตามกันนะครับ นั่นเป็นข่าวทั้งหมดครับที่น่าสนใจในช่วงสรุปข่าวเด่นในช่วงท้ายปลายคลิปนะฮะฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe ติดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคอนเทนต์ดีๆของทาง Eka Channel นะครับขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ของเราครับสำหรับคลิปนี้เป็นทางด้านเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้ครับใครก็ตามที่รักความสนุกชอบความตื่นเต้นอย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้ผมเชื่อว่าตอบโจทย์คุณกลุ่มนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้กราบขอบคุณอย่างสูงครับ